รุณสวัสดิ์วันจันทร์กิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กวิ่งใหญ่เลยวิ่งใหญ่เลยกุ๊กกิ๊ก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  สวัสดี เฮ้ย กุ๊กกิ๊ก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  นี่เธอมีสองตัวเหรอ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก นี่เพื่อนเธอหรือแฟนเธอ อ้าว วันนี้เธอมีสองตัวได้อย่างไรกัน เธอพาแฟนมาด้วยเหรอ เธอมีคู่แล้วเหรอ ตายแล้ว สองอาทิตย์ไม่เจอกัน เธอมีแฟนแล้วเหรอ เออ นี่ไปชวนแฟนมาด้วย เออ ชีวิตดีงาม นี่คือนกเขาคู่รักใช่ไหม อืม อรุณสวัสดิ์วันจันทร์นะจ๊ะ